ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม โยโรจำกันได้หรือเปล่านะ โยผม เอ็ม ซี นะครับ อันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะ เราหาข้าวก่อน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เพราะว่าหายไปนานนะ ไม่มีคลิปลงนะ อาจจะได้ยินเสียงนกครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะได้ยินเสียงนกนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม อุ้ยกระตุก ลดเสียงให้แล้วกันนะครับ อือฮึ ก็ไปลง Windows มาใหม่แล้วนะครับ ก็โอเคเล่น Minecraft ได้นะครับ ตอนนั้นคือมันเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เสียงจะได้ยินเบ้าไหมผมก็ไม่ค่อยดีแล้ว หรือเป็นที่ไดรเวอร์ไม่รู้ เดี๋ยวจะเช็คเช็คดู ไปอย่างเดียวเลย เฮ้ย อือ เกิดในดงสวรรค์ครับ เออ คือ อ่ะผิดตัวอีกผิดตัวอีก ถ้าที่ไหนมีขนแกะที่นั่นคือสวรรค์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำเตียง แล้วก็ทำที่นอนครับ แล้วก็นอนครับ อ่ะเตียงกับที่นอนนั่นไม่ใช่เนี่ยนะ ก็คือผมเป็นคนเอ่อขอนแก่นนะครับ ก็ชอบเรียกเตียงว่าที่นอนอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า ก็เรียกบ้านๆนะครับ เฮ้ยไม้ อาจจะกระตุกนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดคอมมาทั้งวันนะ ตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่ายสองแล้วนะ อีกห้านาทีบ่ายสองนะครับ อีกห้านาทีบ่ายสอง แป๊บนึงเช็คดูไหม โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ อือฮึ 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 โห เป็นรูโบเลย เอ่อ เดี๋ยวตัดไม้ไว้สัก หน่อยแล้วกันนะ เผื่อไว้นะครับ เห็นลุงพี เอ่อ ทำซีรีส์ใหม่อะ ฮีโร่บายอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน สักอย่างหนึ่งเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกัน ใคร ใครดูอยู่ก็บอกมา ผมจำไม่ได้ <laughs> ฮีโร่บายอะไร ไม่ใช่ ฮีโร่บายรีเทิร์นแน่นอน อันนี้ก็ไม่ใช่ เอ่อ พิกเซมอน เอ้ย ไม่ใช่พิกมอนนะครับ เป็น Survivor ธรรมดา เอ่อ ในโหมด normal นะครับ โหมด normal ระดับ ไม่ใช่โหมด นะ ระดับ normal นะ อาหารก็ลดได้เร็วมาก สะใจจริงๆ เล่น hardcore ไม่ตายไปเลยเนี่ย คือไม่ได้เล่น Minecraft นาน จับเมาส์ไม่ถูกแล้วเนี่ย เออ เย่ ได้เนื้อ เฮ้ย ได้หนัง เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> ได้หนัง แต่ไม่มีตั๋ว ไม่มีซีดี อืม อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก อยู่นะครับ ผมยังไม่เล่น หนึ่งจุดเจ็ด นะ เพราะว่าเกรงว่าถ้ามาเล่น หนึ่งจุดเจ็ด ณ เวลานี้นะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กระตุก ขั้นหนึ่งครั้งอะไรทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหาที่อยู่แถวๆนี้กันแล้วกัน แล้วที่อยู่ของผมมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดไม้อ่ะ อ่ะเราจะตั้งแบบตั้งตัวได้เลย เปิดมาปุ๊บตั้งตัวได้นะ ทีแรกก็ว่าจะถ่าย Hunger Game นะครับ Hunger Game ใครเคยดูบ้างสนุกดีนะครับ แต่ว่าผมไม่มี ไอ ดี แท้นะ ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนเซิร์ฟไทยผมหาไม่เจอนะครับ Hunger Game ก็ลองหามาหลายๆเซิร์ฟแล้ว ก็ไม่เจอสักทีนะ ใครที่มีมีอยู่หรือว่ารู้นะว่าเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไหน ไอ ดี ไม่ใช่ ไอ ดี แท้ ไอ ดี ไหนที่ใช้ ไอ ดี ปลอมอ่ะ เออ ไอ ดี เถื่อน ไอ ดี ปลอมเล่นได้ก็บอกหน่อยนะครับ ช่วยแนะนำด้วยนะ ถ่ายไม่กี่นาทีเนี่ย ช่างเถอะนะ เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เจอนานแล้ว คิดถึง <laughs> ไม่รู้มีใครคิดถึงผมบ้าง อืม เอาตรงนี้ป่ะ เป็นพื้นบ้านเลยอะ นะ บอกแล้วต้องไม่ธรรมดา อ่ะ โอเค หกสิบสี่พอดี เอ่อ วางกล่องครับ อุ้ย เพลงขึ้นแล้ว เพลงขึ้นแล้ว เพลงขึ้น สี่สิบสองเลย ยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยินเสียงผมแน่นอนครับ การเล่น Minecraft นะ ผมจะแนะนำนะครับ ให้ครับ pickaxe ก่อน เราไปหาขุดหินมา มันจะได้ไม่เปลืองไม้นะครับ ไม่ต้อง craft หลายอย่าง รอ craft เป็นหินแบบหินอย่างเดียวเลย โอ้โห จะข้ามแล้ว โอเค อุ้ย มีแหลกด้วย น้ำตาเล็ดเลย เห็นแบบเนี้ย ลดเสียงหน่อยดีกว่า โอเค นะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมเอานะครับ เพราะว่าเสียงไมค์ผมก็มีปัญหาแล้วนะ แล้วอยู่แถวนี้มันไม่มีด้วยนะ ไมค์ผมไปซื้ออยู่ขอนแก่นนู่น ตอนนู้นกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปราจีนนะครับ ก็นะ ถ้าซื้อก็ซื้อออนไลน์นะครับ แต่ไม่เอาเลยกว่า เออ มันมีบิ๊กซีมาใหม่ เดี๋ยวจะไปดูอยู่ ว่ามีอะไรบ้างนะ ผมอยู่อำเภอกบินบุรีนะครับ กบินบุรี รี รอเรือนะครับ ดันลีนี่ถูกเลย กบินบุรีนะ อยู่ถนนสายของหลังอ่ะ นะ ใครรู้จัก นะ ช่วงนี้ เอ่อ น้องเอนะครับ ก็จะเห็นที่เป็นคู่หูไหมครับ เป็นรุ่นน้องนะครับ แต่ว่าสนิทกัน creeper ป่ะน่ะ ผม ถ้าผมรู้ไม่ผิดนี่น่าจะเป็น creeper นะ ใช่ ใช่ creeper ป่ะ ปล่อยเขาไปนะครับ อย่าไปทำร้ายเขา <laughs> เขาหรือเราจะไปทำร้ายนะ โอเค ครับ pickaxe โอเค เดี๋ยวต้องดูต้นทางละ ดาบ โอเค เฮ้ยเฮ้ยใช่โหตกใจวัว เห็นมั้ยน่ะวัวน่ะ เอ้ยไม่ได้ลง Optifine เนี่ยมา ถึงว่าแหลกๆนะครับ เนี่ยนะ ขี้เกียจลงด้วย อืม ถึงเวลาของหวานแล้ว เออใครได้ดูอะไรนะ เริ่มรีเพจเหรอ ของพวกพี่พี่ วี เอส โอ อ่ะ น้องเด็กอ่ะ part ที่สิบเอ็ดอ่ะ ต้องหยอดอะไรอ่ะ เออใช่ฮะ เออเดี๋ยว ผมชอบใครรู้ป่ะ ผมชอบพี่หมีมากเลย พี่หมีแบบ โคตรแบบนิ่งอ่ะ โคตรนิ่งนะครับพี่หมี อืม ครับเตาครับเตาครับเตา โอเค ย่างเนื้อย่างเนื้อ เดี๋ยวผมจะพาไปบุกพวก skeleton skeleton อ่ะซอมบี้ตัวเมื่อกี้หาย เดี๋ยวผมพาไปล่ามันนะครับ มาแล้ว ไม่ได้อยากเจอนะแค่ บอกว่าหายเฉย ครับพี่ครับผม เย่ตายแล้ว โอ้เย่เย่ แล้วผมไม่เอาดีกว่า ไม่เอาตรงนี้ละเดี๋ยวผมไปทำ ทำบ้านที่อื่นดีกว่า อ่ะ ไปละ เอ เอวิ่งละ เอวิ่งละ ไม่ ไม่อยู่ไม่โดนตะคุบ อ้าว ภาษา อันนี้เอาทุกทีเลย ไม่ยอมอยู่ให้โดนตะคุบหรอก อ่ะ ภาษาสุพรรณหรอก หัดพูดสุพรรณอยู่นะฮะ <laughs> ไม่รู้หัดทำไมนะ แต่อยากพูดเป็นนะฮะ ชอบสำเนียง สุพรรณ ยโส ชอบอะไรแปลกๆนะผม ผมชอบอะไรที่ คนอื่นเขาไม่ชอบกันนะ ผมมันเนี่ย เนี่ย พวกอินดี้นะ เออ สไปเดอร์แมน โอ้โห โดงแกะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพาทำฟาร์มครับ โอเค มีน้ำตรงนี้ หินตรงนั้น ว่าบ้านตรงนู้น แล้วผม ทำบ้านตรงนี้แล้วกัน สระน้ำนี่ นะ โอเคนะ สวยนะ แต่ว่าไอ้นั่นอยู่ไกลไปหน่อย ขุดตรงนี้เลย เอาตรงนี้แหละ โอเค สำหรับใครที่อยู่ดูก็ดูอยู่ ดูอยู่ โอ้โห อ่ะก็ถูกก็ไม่ใช่เหรอ ดูอยู่ ก็ฝากกด ไลค์ Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ด้วยนะนะครับ อ่าช่วยๆกันนะครับ ถ้าคุณกดไลค์มากๆ หรือว่าคอมเมนต์แล้วมันจะ คลิปผมเนี่ย มันจะไปโผล่ในช่องของคนอื่นด้วย เช่นแบบ คุณดูของสมมุตินะ ดูของพี่แท็กเกอร์อยู่ใช่ อยู่ในหมวด Minecraft อะไรพวกเนี้ย พี่แท็กเกอร์ซาซ่า อันนี้ก็ขออนุญาตด้วยนะพี่แท็กเกอร์ อ่า โอเค อ้าว ไม่ได้เลยเลย นะ ก็มันก็จะไปติดอยู่ข้างๆ แถบขวา แถบฝั่งขวาของ คลิปเขาอะ รู้จักอะ เออ นั่นแหละ มันก็จะไปติดให้นะ ถ้าติดแล้วคราวนี้แบบเผื่อคนเขาไปเห็นแล้ว อุ้ยค้าง เออ เผื่อคนเขาไปเห็นแล้ว ยังไงอะ สนใจนะ ก็กดเข้ามาดูแล้วก็เขาถูกใจหรืออะไรยังไงเขาจะ กดติดตามนะ Subscribe นะ นี่ก็เป็น ธุรกิจ <laughs> พันล้านนะ เออ โหตกใจซอมบี้ เออ เล่นแรกๆนะ บางหลายคน ไม่ใช่บางคนอะ ทุกคนนะครับ จะตกใจและกลัวซอมบี้แล้วแบบตะเลิดอะ ใจจะวายอะ เจอซอมบี้แต่ละครั้งอะ เอ้า โอ้โห แม่งเร็วอะ อุ้ย ได้เหล็กด้วย ดรอปเหล็กด้วย เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เล่นในโหมด normal แล้ว drop เหล็กอะ โห สุดยอดอะ ประวัติศาสตร์ครับ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคย drop นะ ตั้งแต่ เล่น Minecraft มาในโหมด normal อันนี้คือ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะ ของผมที่ผมเล่นอยู่นะ เวลานี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ วางแผนบ้านก่อน เอ่อ ตรงไหนหน้าบ้านนี่ ตรงนี้ หน้าบ้าน เอ่อ อุ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สอง สาม โอเค ไม่ใช่หรอก ผมคำนวณมั่วๆนะ คิดว่าสวยก็วางๆไปเถอะ อืม โอเค เอ่อ บ้านหลังไม่ใหญ่มาก ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โอเค พี่บี้มาด้วย พี่บี้ บี้ซอม พี่บี้ซอม โอ้โห ไม่ใช่มาน้อยๆเว้ย มาเยอะชีพหาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลอนนะ ผมหลอนเลย <laughs> ผมหลอนเมื่อกี้ คืออาจจะแหลกนะครับหน่อยนึง เมื่อไหร่ทำอะไรเราไม่ได้ แต่เราทำลายมันได้ โอ้โห มันทำเราได้ อืม โอเค โห ตกใจ ไม่รู้ตกใจอะไร ตกใจอย่างเดียว คนดูบอกตกใจจนรำคาญแล้วเนี่ย อือฮะ โอเค ไงของบ้านสวยชะ โอเค หนึ่งสอง พอป่ะ นี่ไง อีกชั้นหนึ่งเป๊ะเลย กินเนื้อ เออติดพิษจนได้ ไปตัดไม้ เอ้ย ไปตีวัวแล้วไปตัดไม้ สไปดี้ โอเค ฟันมัน ฟันมัน เออ เออ อุ๊ย ดาบพัง ชี้หายแล้ว พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย บูมไหม บูมไหม ไม่บูมไหม บูม บูม บูมดิ ไปแล้ว โอ้ย ไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วประเทศนี้ เป็นประเทศที่โหดร้ายมาก โอเค อยู่อย่างเงี้ย อยู่เงาเงาอย่างเงี้ย เพื่อ เพื่อ ทำอะไรใช่ไหมครับ ผมทำประกันป้อง ป้องกันตัวเองครับ ป้องกันจากอะไรสเกลตันนะ เพราะมันมีธนูนะครับ มันสามารถยิงเราได้ จึ๊บ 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 อืม อ่า เราเดี๋ยววางแผนก่อน ของค้าอยู่ไหน อ้าว อยู่นี่ อุ้ย กระตุกเล็กน้อย เฮือ เฮือ มาแล้ว มาแล้วบูม อ๋อ อะไรเนี่ย แล้วฉันมาเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ได้แล้ว จำที่ตายไม่ได้ดิ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะสุ่มสี่ สุ่มห้าไป สุ่มหก สุ่มเจ็ด เรื่อยๆนะครับ เออ โอเค ยอมแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค ถ้างั้นพานี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จะตายแล้ว